Let's go
ไปแล้วครับไปแล้ว
จัดไปเลยนายพรานบอก ขอลองในคลองสักหน่อยนะครับ โชว์เหนือหรือเปล่า จังหวะนี้เป็นไง นี่นะ แตกมากไม่โดนนะ ครับผมว่าจะมี
มีบ้าง
เอามีครับนายพรานบอกมีอีกแล้ว เอามีครับมีปลาอู้นะครับมันพุ่งมา พุ่งมาครับดูครับดูครับว้าวดูครับดูครับนี่ครับ ผมนี้
ทำงานวันนี้ครับ
ไซส์สวยๆนะ
ใสสวย
ฝ่ามือ
แต่ฝ่ามือใหญ่เลย
ใหญ่อยู่
นี่ครับนี่ครับ
กะละมังนึงอะ
พอกินนะครับพอกินพออยู่แล้ว
ถามว่าขายไหม
ไม่ขายหากินครับ
<laughs>
เนี่ย
นี่นะสวยๆนะ
ใสสวย
นี่แหละมาแล้วครับผมหลังจากที่เรา พักยกไปหนึ่งอาทิตย์ทีนี้เราก็กลับมาแล้วใช่ไหมนายพราน
ครับครับผม
ก็ยังไงก็ฝาก
เอาที่เหรอ จัดไหน
กดไลค์กดแชร์นะเอาไปนู่นอีกนี่มุมนี่แหละไปนู่นแหละเบียงไปนู่นเลย
นี่เหรอ
ครับผมก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา สองคนด้วยนะครับ ดูครับ ผ่านเราหวานแหนี่ดังโชะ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  ทีนี้ก็ ชิวๆนะครับแดดกำลังดี เมื่อกี้เหมือนฝนจะตกนะครับ นี่ ก็เป็นไม้ใหม่เอา เหมือนจะมีดึงครับ มีดึงไหม เหมือนนะผมว่าเมื่อกี้เนี่ย นั่นไง ตีนแหเปิดนะครับผมเรียบร้อย น่าจะไปหลายตัวแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมแหนี้ ขาวสะอาด ไปเจอกันอีกแหหนึ่งครับผม ใช่เนี่ยข้างหน้า จัดไป ไอ้ นั่นแหละ เจ๋วแหวว ดูครับ ลุ้นครับว่าจะมีไซส์ใหญ่หรือเปล่าเมื่อกี้เราเพิ่งไปมันมานะครับ เรากลับมาซ้ำอีกเพราะว่าเราหยามใจนะครับ <laughs> เหมือนจะดิ้นนะเนี่ยใช่ไหม ดิ้นไหม โอ้ดิ้นไม้อะไร
ได้อยู่
ได้ครับอู้มีนะมี บึ๊บเลยนะ
ปลาอะไรวันนี้
เฮ้ยกุ้งด้วยเหรอ กุ้งด้วยอ่ะ
กุ้งขาว
ครับมีกุ้งด้วยครับ ใส่มาม่านะครับสัก5 ห่อนะ
เดียว
นี่ครับกุ้งป๊านี่ครับผม
ครั้งแรกนะครับที่ได้กุ้ง
ซาชิมิเลยไหม กินโชว์ไหม
เออ
เอา
ไม่เอาเกรงใจ
เสียสละให้นายพรานกินเลยนะผมเอาเหมือนกุ้งเต้นแถวบ้านเราไง
มันใหญ่เกิน
อันนี้มันกุ้งขาวแม่มัน
นั่น นั่นไม่เชื่ออีกเนาะเถียงอีกอะเถียงอีกอะ
โอเคครับผม จังหวะนี้นายพรานเราก็ได้ลงไปแล้วนะครับ นี่ ไม่เน้นแตกนะครับเน้นปลา หรือเราไปเอากะละมังเรามาลอยไหมล่ะ ผ่านแล้วผมว่าน่าจะอากาศร้อนนะอยากลองน้ำ เอา มีปะ ฮะ เอ้าไม่เงียบครับแม่ ล้างจุ่มๆน้ำหน่อย ขนาดลงไปนะครับเนี่ย
ปลาแหไม่แตกกันเนี่ย
ขนาดแหไม่แตกครับถ้าแตกนี่จะขนาดไหนถ้าแตกนี่ว่าไม่ขึ้นนะครับ มาครับ เราก็จะทุลักทุเลนะครับใครจะสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะครับผม ต่อที่เฟซหลักเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อนะครับผม เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะสปอนเซอร์เราสปอนเซอร์เข้าหน่อยนะสปอนเซอร์แห่ก็ได้นะครับตอนนี้แห่เราขาดไปแล้ว
เปลี่ยนแหใหม่ สี่ตัว
นี่ครับ 4 ตัวครับผมแห่เมื่อกี้ขนาดไม่แตกนะเนี่ยดูครับ ดูไซส์นะ ไซส์แบบสบายๆเลยนะนี่ นิ่มๆครับผม
สี่ตัวนี่หว่า
โอเคครับ Let's go จัดอีกหมายหนึ่งครับ อันนี้ ผมตามไปถ่ายไม่ทันนะเพราะผม ถือของด้วยอะไรด้วยก็จะ เรียวๆนะคลิปเรียวๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมพรานดำสายลุย
ไม่แตกเลยวะ ไม่แตก
เอา จะไปหว่านแตกก็เราหว่านแตกมันไม่เคยโดนนะ เราต้องหว่านแบบนี้แหละโดนมั้ยนะ ถ้าโดนนี่หามาก โดนนั่นน่ะปลาขาวอ่ะ นี่ตัวใหญ่ด้วยปลาขาว ปลาขาว นี่ครับผม ติดอยู่ข้างนอก
ข้างนอกเหรอ
ลาบครับพูดได้เยอะๆนี่ลาบอร่อยครับตัวนี้เนี่ย สับไปดีนะผม นี่ครับ ติดอยู่ข้างนอก นี่ครับโหถ้าหลายๆตัวนี่ครับ เยอะนะแต่ก่อนนี่อยู่ บ้านนอกนี่สมัยช่วงน้ำท่วมนี่โอ้เอาตะข่ายไปลงแล้วนะ
ก้อย
สายเนี่ย
อะไรแล้ว
โอเคครับ Let's go จัดอีกหมายหนึ่งครับ อันนี้ ผมตามไปถ่ายไม่ทันนะเพราะผม ถือของด้วยอะไรด้วยก็จะ เรียวๆนะคลิปเรียวๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมพรานดำสายลุย
ไม่แตกเลยวะ ไม่แตก
เอา จะไปหว่านแตกก็เราหว่านแตกมันไม่เคยโดนนะ เราต้องหว่านแบบนี้แหละโดนมันอ่ะ ถ้าโดนนี่หามาก โดนนั่นน่ะปลาขาวอ่ะ นี่ตัวใหญ่ด้วยปลาขาว ปลาขาว นี่ครับผม ติดอยู่ข้างนอก
ข้างนอกเหรอ
ลาบครับพูดได้เยอะๆนี่ลาบอร่อยครับตัวนี้เนี่ย สับไปดีนะผม นี่ครับ ติดอยู่ข้างนอก นี่ครับโหถ้าหลายๆตัวนี่ก็ เยอะนะแต่ก่อนนี่อยู่
ก้อย
บ้านนอกนี่สมัยช่วงน้ำท่วมนี่โอ้เอาตะข่ายไปลงแล้วนะ
ก้อย
ไซส์เนี่ย
อะไรแล้วนะ
โอเคครับ มาครับแหสุดท้ายแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะ ปิดคลิปกันป๊าส ค้างไว้สัก10 วันก่อนไหม ค่อยมาเอาขึ้น เดี๋ยวปลามันไม่เข้าเผาไง เมื่อนกมันจะทำรังมั้งเนี่ยนะ น้ำใสๆนะถ้ามีตัวใหญ่ๆนี่คือดิ้นแบบบึบบึบบึบเลยนะ
เงียบเงียบ
มีไหม เงียบอ่ะ มันก็มี
ต้องดู
ทั้งมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะ
ธรรมชาตินะครับ
ปะปนกันไป
วัดเอาครับ ปลาธรรมชาติเอา วัดเอา
มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
ใช่
เรื่องธรรมดา โอเคครับผม เอาละฮะผมเราก็มา แห่นี่เลยนะครับ จัดไปเลยนะพานบอก ขอลองในคลองสักหน่อยนะครับ จะเรียบร้อยหรือเปล่า จะเรียบร้อย นี่ติดไหมเอ้ยไม่ติดนะแสดงว่าได้ องศาได้อยู่ เอา อุ้ยมีครับ มีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผม นี่ โอเคครับ แหสุดท้าย แหสุดท้าย โชว์เหนือหรือเปล่า จังหวะนี้เป็นไง นี่นะ แตกมากไม่โดนนะ อาศัยเป็นจอมเป็นจอมเป็นจุกเป็นจุก
ดูตลอด
โดน อุ้ยนี่ปลาครับ ปลาในคลองนี่น้ำขึ้นเยอะไง ดูดิ มาลุ้นกันครับผมว่าจะมีเอามีครับในพานบอกมีอีกแล้ว มีดึงครับผม เรียบร้อยนะครับผมตีนเปิดไปหนึ่งดอก เอามีครับมีปลาอู้นะครับมันพุ่งมา พุ่งมาครับ ดูครับดูครับว้าวดูครับดูครับนี่ครับ ปาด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 
ไปก็ไปร่ม
ไปครับผม ครับผม ไปร่มผ่านบอก กลางแดดไม่ไหวแล้วสู้แดดมา ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเนี่ย โห นี่ครับผม นี่ครับผม ดูครับ นี่ ใส่ฝ่ามือนี่กระโดดเหมือนกบเลยนะเนี่ย นี่ โอเคครับผม
งานวันนี้ครับ
นี่ ใส่สวยๆนะ
ใสสวย
ฝ่ามือ
ใส่ฝ่ามือใหญ่เลย
ใหญ่อยู่
นี่ครับ นี่ครับ
กะละมังนึงอะ
พอกินนะครับพอกินพออยู่แล้ว
ถามว่าขายไหม
ไม่ขายหากินครับ เนี่ย
นี่ สวยๆนะ
ใสสวย
นี่แหละ ผลงานวันนี้ครับผม ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพานดำสายลุยนะครับผม
ตอนนี้ก็สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม เอา